ไอ้เหี้ยหลุดเลยกูหลุด เกชิกูหลุด เกชิกูหลุดแม่งเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เฉยเลย ไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยเปลี่ยนไปทีกว่าเนี่ย อ่ะ เนี่ยทิกสูบยายสิบโลสุดท้ายกับวันสุด มันเหลือวันสุดท้ายแล้ววัยรุ่น เนี่ย ซุ่มเลยกูซุ่มเลยนะไม่ไหวละ เออพี่ชายผมไม่ไหวละ เนี่ยสิบโล กับเหลือหนึ่งวันเนี่ย นี่ขอร้องกับเกมขอร้องออกมาเถอะ เนี่ยไม่รู้ไม่สนกดละ สีทองวัยรุ่นสีทองเอ้ยมึงสีทอง น้อยหลุดเฮ้ยได้แล้ว
霊園の主の Citlali が
วัยรุ่นโอ้
霊園の向こうにある未来の道を見てあげる。
thank you
悪用は君を傷つけず、形成は君。
เย้ได้แล้วได้แล้ว เนี่ยมึงมาเหี้ยต่อไปตัวหลัก ตัวหลักไอ อันนี้มันอะไรซีอามัน มันซีหนึ่งแล้วต่อไปจัดซีสองไอ้หนู เนี่ยประมาณห้าสิบโลครับ ห้าสิบเจ็ดโลเอ้ยมันออกแน่นอนแล้วส่งต้องเผื่อออกแล้วออกแล้วเนี่ยเขาร้องปะสิบโลสิบโลแรกแล้ว เนี่ยเชื่อใจเกมว่ามันต้องออกสีม่วงข้ามไม่ดู อันนี้ต่อไปยี่สิบ ออก ออกสีทองสีทองไม่ออกสีม่วง สิบโลแล้ว ครับ สามสิบโล ไม่ออก ไอ้เกมแม่งโอ้ วัยรุ่น สี่สิบ สิบไอ้เหี้ยนี่มัน เก้าสิบโลหรือเปล่าโอ้ เก้าสิบโล เหลือเก้าสิบโล ไม่ดีใจ เอ้ยเอ้ยจะ ออกใจแล้วเปล่า โอเค แต่ มันออกประมาณกี่โลอ่ะ สี่สิบ น่าจะออกประมาณโลที่สี่อะไรก็แค่แปดสิบสอง แปดสิบสี่ ไปสามสองจบ จบกัน งอนยายแล้ว